สวัสดีครับ อยู่กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับมื้อนี้พามาเบิง สวนกล้วยแดงอินโดของแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ นี่ครับ กำลังไล่แดดครับ พามาเบิงต้นแม่ทัพครับ นี่ต้นนี้แม่ทัพเลยครับ เขาเอิ่นว่า เขียวลายแดงครับพี่น้อง พี่น้องเห็นอยู่ปะ นี่ครับ ซุ้มหนึ่งเขาเอิ่นว่าแดงลายเขียว อันนี้พิเศษ คือ เขียวลายแดงครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ นี่ครับ แสงอาจสิมั่วๆเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ ครับ ที่พี่น้องเห็นเป็นสแลนอ้อมเนี่ยครับ เพราะว่าเขาป้องกันเชื้อรา จากลมหนาวครับ อากาศเปลี่ยนครับ แล้วก็มันก็สิมีให้หน้าข้างๆเขาเจ้าเกี่ยวเขาเชื้อรามันมากกับเขาครับ ก็เลยป้องกันไว้ก่อนครับ ดีกว่าตามไปรักษา เพราะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นมาแล้วส่วนที่รักษาเศร้าครับพี่น้อง มาเบิง ไตคัลเลอร์ว่าซั่นเขาพาวาดอกว่า นี่ครับพี่น้อง งามบ่ ต้นโปรดคือกันครับต้นนี้ นี่ ต้นนี้กำลังปั้นให้มันเป็นเขียวลายแดงแล้วครับ หนึ่ง ซุ้มนี้เป็นซุ้มที่หลุดเขียว ไปพามาเบิ่งบอนกระดาษพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบอนกระดาษครับ บอนกระดาษด่างอันนี้สร้าง ช้างเหลืองช้างเหลือง อันนี้ก็ต้นบะทันใหญ่ แต่กันนี้ก็ช้างเหลืองเกันครับ จัดจานแห้งครับพี่น้อง ใบนี่สุดๆไปเลย จัดจานแห้งจัดจานแห้งพร้อมกับเขามีลูกด้วยครับ พี่น้องเห็นนะ นี่นอหนึ่ง นี่สองนอ นี่ครับ พี่น้อง สวยงามสวยงาม มีเสน่ห์ครับ ผู้ใดที่ชอบไม้ ทองว่ามีเสน่ห์ ลองเบิ่ง สุดๆไปเลยครับใบนี้สุดๆไปเลย อันนี้ก็เป็นแดงอินโดคือกันครับแต่เขาหลุดเขียวครับ เขาก็สิมีลายมิ่นในจักน้อยสีสุใบครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบอนกระดาษ ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นไหม โอ้จากไปกับสร้างใบนี้เนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดวะ ไผสิว่าหยัง ไป พากลับมาเบิ่งต้นพระเอก ต้นที่เป็นแม่ทัพครับ อยู่นี่ครับพี่น้อง นี่ ต้นนี้เขาห้องว่า เขียวลายแดงครับ สำหรับมื้อนี้แป๊บซีสารดังทินกะลาไปกับภาพต้นเขียวลายแดงแม่ทัพครับผมฝากติดตามเลยนะครับ ทาง Facebook และก็ทาง YouTube ครับผม มื้อนี้แป๊บซีสารดังทินกะขอลาไปด้วยภาพแดงอินโดไล่แดดครับผมสวัสดีครับ